มาแล้วจ้า มาแล้วจริงๆ กับภาพเบื้องหลังถ่ายปกอัลบั้มของน้องพะแพง AF สี่ ที่แฟนๆ ตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อ บ่ายคล้อยวันหนึ่งหลังจากที่เจได้ทราบข่าวว่าเขามีการถ่ายปกอัลบั้มของน้องพะแพงกัน เจเองก็ได้ทำการแฝงตัวมากับกองเสื้อผ้าของน้องพะแพงเรียบร้อย เห็นว่าวันนี้ถ่ายกันหลายชุดเลยทีเดียว งั้นไปดูกันดีกว่าจ้า
วุ่นวายใจมันสั่นๆไปสักหน่อยเจอคนโดนโดนเลยชักลอยลงไป ยิ่งเจอยิ่งคุยยิ่งใกล้กันมันเลยหลุดปาก
สวัสดีค่ะพะแพง AF สี่ ค่ะ วันนี้พะแพงก็มาถ่ายปกเป็นวันแรกนั่นเองอ่าก็ตื่นเต้นทีเดียวเพราะครั้งแรกในชีวิตที่จะมีอัลบั้มเดี่ยวแล้ว เย้เป็นไงล่ะ ส่วนสไตล์ของเพลงก็จะเป็นออกเป็นร็อกนะคะ ยังไงก็เป็นร็อกแน่นอน ก็ลองฟังฟังดูก็ลองฟังติดตามนะคะ ว่าเป็นร็อกแบบไหนอ่ารับรองว่า อ่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ชั่วปึ๊บแพงก็อยู่ตรงฉากที่แพงจะถ่ายปกแล้วนะคะ ก็ เพิ่งถ่ายเสร็จไป รอบที่สอง ตอนนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ ตื่นเต้นนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้ก็ฮาฮาขำๆ พี่เขาแบบเออให้ฮาให้ฮาสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย ให้เดินไปเดินมาแล้วก็แบบทำอารมณ์บ้าๆบ้าๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็น feel เหมือนเดินเล่น แล้วก็คิดอะไรอย่างเงี้ย คือมันนี่ เหมือนกับเด็กกำลังคิดแต่งเพลงแล้วนึกเพลงไม่ออกอะไรประมาณนั้น คิดประมาณ feel นั้น อ่า พี่เขาบอกมา
โดนเลยชักลอยลงไป ยิ่งเจอยิ่งคุยยิ่ง
ถ่ายกันก็หลายชุดอยู่แต่มีชุดหนึ่งที่เด็ดโดนใจเจ๊ก็ชุดนี้ไง หลายคุ้นๆอยู่เป็นไงมาไงเนี่ย
สำหรับชุดคอนเซ็ปต์ของมะแพงนะคะ ก็มีสไตลิสต์ก็เป็นคน คิดขึ้นไอเดียมาว่าเออจะเป็นสกินหน้าของมะแพง แต่ว่าเป็นแบบ ดูมันคลาสสิกคลาสสิกนิดนึงอะไรอย่างงี้ แต่ว่าแพงแล้วก็สไตลิสต์ก็หลายๆคนก็เหมือนกับว่ามีส่วนร่วมในการออกแบบเสื้อผ้าทั้งหมดนะคะ ก็เป็นสไตล์พระแพงค่ะ
ใจไปหาเธอ สุขใจพอแล้วได้บอกให้เธอรู้ก็แค่คำว่า
ยังจ้า ยังไม่หมดแค่นั้น สังเกตดีๆกับความเปลี่ยนแปลงในตัวของน้องพะแพง แอนแอนแอนนั่นก็คือทรงผมใหม่ของน้องพะแพงนั่นเอง ที่พะแพงของเราเขาลงทุนดีไซน์ทรงนี้เองเลยนะคะ
อ่าสำหรับอัลบั้มนี้นะคะ ความแปลกใหม่ของมะแพงก็คืออยู่ที่ทรงผมเยี่ยมแต่ห้ามเพิ่งถ่ายยังไม่ถ่าย ทรงนี้ดีไซน์มาเพื่อการสะบัดอารมณ์ของตัวเองนะในการโยกหัวของเพลงร็อกอะไรอย่างนี้ เพราะว่าอยากให้มันเห็นแบบสีนิดนึง แพงรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ในตัวแพงด้วย แล้วก็เอ่ออยากให้เหมือนกับว่าแพงเนี่ยมีอะไรซึ่งอยู่ที่หัว <laughs> ก็ลองดูว่าหัวแพงจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะศีรษะก็ค่อนข้างที่จะ อินเตอร์ก็อินเตอร์นิดนึงนะคะ จะเหมือนทางฝั่งอังกฤษนิดหน่อย แต่ว่า ก็พยายามให้เข้ากับคนไทยให้ได้มากที่สุดนี่รับรองแพงไม่ทำให้คนผิดหวังแน่นอน
เปลี่ยนแปลงปรับรูปรับอัลบั้มใหม่เอาใจแฟนคลับสักขนาดเนี้ย ยังไงก็เชียร์น้องพะแพงกันต่อไปด้วยนะจ๊ะ ส่วนคราวหน้าถ้ามีเบื้องหลังต่างๆ นานาของน้องพะแพงเมื่อไหร่ เจจะรีบบึ่งไปรอหน้างานคนแรกแน่นอนจ้า